สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้ผมจะพามาตอนกิ่งฝรั่ง คือเนื่องจากไปโพสต์ในกลุ่มเกษตรครับพี่ๆเขาถามเรื่องวิธีตอนกิ่งวิธี ดูแลบำรุงรักษาวิธีปลูกผมก็เลยเดี๋ยวผมแยกย่อยเป็นตอนให้ ว่า ตอนกิ่งขยายพันธุ์ทำยังไง วิธีปลูกยังไงปลูกกับดินร่วนวิธีปลูกกับดินเหนียวไม่เหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยว วันนี้ผมทำเป็นเรื่องอวิธีการตอนกิ่งฝรั่ง มาก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็จะทยอย ทำออกมาเรื่อยๆครับของซีรีส์ของฝรั่งกิมจูของที่สวน ก็อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้คือฝรั่งที่สวนเราเอง ก็ฝรั่งเส้นนี้ปลูกไว้สี่สิบต้นนะครับ แล้วก็ขยายไปอีกหนึ่งร้อยสี่สิบต้นด้านหลังอันนี้เริ่มให้ผลผลิตมา ได้จะครึ่งปีแล้วครับ เดี๋ยวลองติดตามรับชมกันนะครับครับผมอันดับแรกก็มาดูวิธีการเลือกกิ่งที่เราจะตอนก่อน กิ่งที่เราจะตอนเนี่ยสมควรเป็นกิ่ง ที่ ค่อนข้าง แก่นิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแก่มากนะครับวิธีดูกิ่งว่าพร้อมตอนหรือยังเนี่ยก็คือดูกิ่งที่เข้าสีน้ำตาล สีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ก็ก็ยังพอตอนได้แต่จะออกรากช้า แล้วก็ ความยาวก็ประมาณเมตรขึ้นไปครับคือกิ่งเริ่มแก่เนี่ยเราตอนแค่ช่วงนี้ได้แล้ว เราก็ใส่ตุ้มตอนที่ช่วงนี้ ส่วน การเลือกกิ่งนะก็คือเลือกกิ่งกระโดง ที่ชี้ขึ้นแบบนี้ครับ ก็ดูกิ่งที่มันตรงๆเนี่ยครับก่อนตอนเราก็จัดการ ริบใบเขาออกก่อน พอ ริบใบเขาออกแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคว้านกิ่งกัน ครับผมสำหรับอุปกรณ์ในการตอนนะครับก็มี ตุ้มตอนขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำอันนี้ผมทำคลิปย่อยไปแล้วว่าวิธีเตรียมตุ้มตอนที่ดี ทำยังไงยังไงเดี๋ยวผมอัพลงช่องไว้ให้ แล้วก็ cable tie ใช้อันเดียวก็พอจริงๆตุ้มตอนเนี่ยผมเตรียมไว้สำหรับตอนมันเบอรี่นะครับมันก็เลยจะดูใหญ่ไปหน่อย จริงๆใช้เล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะ ฝรั่งเนี่ยกิ่งค่อนข้างเล็กเราใช้ตุ้มตอนใหญ่เนี่ยบางทีลมมามันทำให้โยกแล้วหักได้ ก็ใช้กิ่งเล็กๆก็พอหรือไม่ก็เอาไม้ดามเวลาเราตอนก็คือเอากิ่งไม้ มาวางดามตรงนี้ครับ เวลาลมมาเขาก็จะได้ไม่หัก เนาะเดี๋ยวทีนี้มาดูวิธีการคว้านกิ่ง ก็ใช้คัตเตอร์ครับค่อนข้างคมหน่อย จริงๆถามว่าต้องชุบแอลกอฮอล์ไหมผมก็ไม่เคยชุบนะก็แค่ให้มันคมๆหน่อย แค่นั้นเองครับ เสร็จแล้ว เราจะตอนช่วงนี้ แล้วคว้านใต้ตา มันไม่ต้องใหญ่ครับแค่เสมอข้อตาหรือเอาเท่าขนาด ถุงตุ้มตอนของเรา แล้วก็ ขูดเปลือกเขาออก แล้วก็ลอก นี่ครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ้ามีเวลานะครับ ผมก็จะขูดผมก็จะ คว้านเปลือกเขาออกไว้ทิ้งไว้สองสามวันแล้วผมค่อยมาตอนแต่ทีนี้บางที ผมกลับ สวนในเฉพาะเสาร์อาทิตย์น่ะ ก็เลยไม่มีเวลามาคว้านรอไว้ การคว้านรอก็เพื่อให้เขา ดึง สะสมอาหารไว้ช่วงเนี้ยเขาจะพร้อมแตกตา แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาขูดลอก เยื่อท่อส่งน้ำน้ำเลี้ยง ที่ตัวเปลือกกิ่งตรงนี้ออก ทีนี้เราไม่มีเวลาเนาะเราก็ขูดเลย เราก็ใช้มีดนี่แหละครับสันมีดก็ได้ครับ ขูดเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง ขูดให้รอบนะครับ ขั้นตอนนี้คือต้องต้องต้องขูดให้เอี่ยมหน่อยไม่งั้นถ้าน้ำเลี้ยงเขายังอยู่เนี่ย ตัวกิ่งเขาก็ยังจะได้สารอาหารจาก ต้นแม่เขาอยู่ เขาก็จะไม่มา ดูดน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงที่ถุงตอน ก็เลยต้องขูดหน่อยนึง ขูดแค่พอเอี่ยมๆครับขึ้นลงทางเดียวก็ได้แต่พยายามอย่าให้เป็นแผลแถวนี้เยอะ ไม่งั้นรากเขาออกยากครับ ผมก็ขูดประมาณเนี้ย พอขูดเสร็จแล้วทีนี้เราก็มา ผ่าตุ้มกันผมก็ผ่าเข้าไปครึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็แบะออก นะครับ แบะออกแบบนี้ แล้วก็คุมเข้าไปที่รอยบริเวณรอยที่เราขูด แล้วก็ จัดท่าเขานิดนึงก็พยายามคุมให้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ cable tie ใครจะใช้ เชือกปออะไรก็ได้นะครับแต่พอดี cable tie มันผมซื้อร้านยี่สิบบาทมามันก็ไม่ได้แพงอะไรมากแล้วมันก็สะดวกดี รัดง่าย ก็รัดให้แน่นครับ บางทีน้ำมันเยอะไปเราก็บีบออกหน่อย ส่วนจะดูว่าตุ้มตอนเนี่ยตุ้มตอนที่ดีทำไงเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ให้ อีกคลิปหนึ่งปริมาณความชื้นของตุ้มตอนควรเท่าไหนในหน้าฝนควรให้ชื้นแค่ไหนในหน้า แล้งควรให้ตุ้มชื้นแค่ไหน ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้คลิปหนึ่งเนาะแค่นี้ครับเท่านี้ก็ง่ายๆเสร็จแล้ว หนึ่งกิ่งแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าวันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นรากเขาเดินแล้ว แต่ต้องรอให้รากเขาเป็นสีน้ำตาลแก่ก่อนถึงจะสามารถเอาไปตัดลงถุงอนุบาลหรือเอาไปปลูกต่อได้เลย ก็ง่ายๆครับวิธี ตอนกิ่งฝรั่งกิมจูฝรั่งทุกชนิดครับตอนง่าย จริงๆเราไม่ต้องซื้อเยอะครับเราซื้อมา กิ่งสองกิ่งปลูกไว้ก่อนพอได้อายุเงี้ยเราก็ไล่ตอนขยายไปเรื่อยๆที่สวนเราเนี่ยผม ผมเอามาปลูกทีแรกสี่สิบต้นแล้วอีกสี่อีกร้อยสี่สิบต้นข้างหลังเนี่ยผมก็ใช้วิธีตอนของผมเนี่ยขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการ ตอนกิ่งฝรั่งครับง่ายๆไม่ยากครับแค่นี้เอง ก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องซื้อเยอะซื้อมา น้อยๆก่อนมาลองปลูกดูก่อน พอเห็นว่าเขาเริ่มโอเคต้นเขาได้อายุเงี้ยเราก็ตอนไปขยายไปปลูกต่อพอที่สวนเนี่ยผม ซื้อไว้สี่สิบต้นตอนแรกเองตอนลงก็คือชุดนี้แหละครับที่ที่เห็น ที่เห็นกันอยู่ข้างหลัง พอหลังจากต้นเขาสมบูรณ์เนี่ย ผมก็เริ่มตอนขยายพันธุ์แล้วไปปลูกเพิ่มด้านหลังอีกหนึ่งร้อยสี่สิบต้น ก็ง่ายๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรา ลงกันเป็นประจำก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับไร่เราด้วยครับผมก็ถ้ามีเวลาผมก็จะมา อัดคลิปสาระความรู้เกษตรให้เพื่อนๆพี่น้องๆ ได้ชมกันนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างในการ ทำงานด้านการเกษตรต่อไป ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ